สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง
Gunner So Good
So วันนี้เราก็จะมารีวิวเป็นเซตขุดเจาะหาฟอสซิลไดโนเสาร์เป็นช็อกโกแลตสามารถกินได้ด้วยนะคะ ข้างหลังกล่องเขาก็จะมีเป็นคำอธิบายและก็วิธีทำซึ่งมันเป็นภาษาจีนเราอ่านไม่ออกนะครับผมดูจากภาพก็น่าจะทำได้แล้ว และข้างในก็จะมี อ่า
ว้าว
มีถุง เดี๋ยวจะใช้กรรไกรตัดเขาออกมาก่อน ว้าวช็อกโกแลตละลายทำได้ปะเนี่ย อ้าวฟอสซิลหายหมดเลยดูจ้า แต่แต่ช็อกโกแลตละลายโดนอุปกรณ์ของเราหมดเลยนะครับ ข้างในที่เขาให้มานะคะ มันก็พังหมดแล้ว เดี๋ยวกูจะแกะอุปกรณ์ออกมาก่อน แล้วก็จะเอาช็อกโกแลตไปละลายนะครับ
แล้วไอตัวฟอสซิลเป็นอะไรอ่ะเป็น
ขาวๆ
เป็นขาวๆคือกินได้ปะ
ไม่รู้อ่ะ กินได้ แต่พังหมดแล้วฟอสซิลอ่ะ เจ๊ง
ฟอสซิลเป็นช็อกโกแลตไอ้นี่ไม่ใช่ไว้ช็อกโกแลตอะ
มันน่าจะมาจากการขนส่งมันไกลมากแล้วมัน
อืม
ร้อนอ่ะ งั้นเราทำเท่าที่เราทำได้
อือฮะ
อ่ะเดี๋ยวกูจะเอามันไปไหนไปทำอะไรลูก
เข้าไมโครเวฟเพื่อไปละลายนะ
ไม่ลองดูก่อนไหมเผื่อฟอสซิลมันแข็งๆกินไม่ได้
อันนี้นะคะ ข้างในตอนแรกไม่มีฟอสซิลเลย ฟอสซิลละลายไปหมดแล้ว แปรงก็ถือว่าดีนะ ให้แปรงมากูจะได้ไปวาดรูปเนาะ
ไม่แต่ว่ามันยังมีตรงนี้ที่ช็อกโกแลตเอาไปหลอมละลายแล้วก็มาทำเป็นนี่เป็นรูปไดโนเสาร์โอเคเดี๋ยวเราจะไปหลอมมา
ใช่ เป็น ใช่เขามีเสียมขุดเจาะให้ด้วยแหละ
ไหนอ่ะ
นี่
โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปหลอมก่อน
โอเค แล้วก็จะต้องขุดเจาะไปเรื่อยๆนะฮะ
การใช้อันนี้ก็จะเละหน่อยนะฮะกลิ่นเหมือนช็อกโกแลต compound กลิ่นนะแต่รสชาติอาจจะไม่เหมือน
ไม่เหมือนเลย นี่นะคะเราก็ขุดเข้ามาเป็นก้อนนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาเข้าไปเข้าไมโครเวฟ
A few moments later.
โอเค เราได้แล้วนะทุกคน มันร้อนมากเลยนะทุกคน แล้วแบบมันละลายไวมาก แต่มันพอมันละลายมันเหมือนมีน้ำตาลอะไรเต็มเลยอะเหมือนมันไม่ใช่ขอช็อกโกแลตเลย
ก็ต้องคนจนกว่าน้ำตาลจะละลายเนาะ
อืม เรามาเทใส่แม่พิมพ์กันเลยนะทุกคน
เดี๋ยวกูจะให้กันได้ช่วยจับไม้อย่างนี้
ต้องมีคนช่วยจับไม้แล้วไม่ไม้ไม้อะไร
เดี๋ยวเราจะเอาช็อกโกแลตไปเข้าตู้เย็นให้เขาแข็งเรียบร้อยกันเลยนะครับ
เฮ้ยพี่กูเทในนี้มันจะได้ก้อนใหญ่มัน
และนี่แล้วก็เข้าตู้เย็นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมา
แป๊บแกะเขาดูเลย
นี่หุยน่ารักมากเลย วู้แต่มันเหมือนลายเหมือนกันทุกอันเลยอ่ะ อุ้ยนี่ก็เป็นอันนี้เขาเรียกตัวอะไรสเตโกซอรัส นี่
ว้าวผิดด้าน
นี่ เราจะมาลองชิมกันเลย อร่อยหรือเปล่า แบบนี้น่ารักมาก อืม
อะไร บูเลตอันนี้ที่ไม่มีน้ำลาย
อืม
อันนี้
อืม
อันนี้
อร่อยช็อกโกแลต ก็ได้อยู่นะ
อมอมอมเลย
เอาไปจุ่มกับนมข้นน่าจะอร่อย ใครที่อยากซื้อตามเรานะคะ กูซื้อมาจากเว็บจีนแต่ว่าเป็นบทเรียนที่เออเราไม่ควรสั่งช็อกโกแลตมาจากเว็บจีนแล้วก็จะมารีวิวเพราะว่ามันจะละลาย
ชื่อเว็บอะไร
เพราะว่าด้วยความร้อน
ไม่ให้เว็บจีนทุกประเทศเลยที่ไกลๆอ่ะมันจะ
ใช่
ละลายแล้วก็อย่าทิ้งนานนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe
ไลค์กด subscribe บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
วู้บ๊ายบายมีความสุขกับการดูคลิปต่อไปนะครับผม